คันนี้มีการตรวจรถจากชิคแล้วกว่า 215 จุดนะคะ เป็นรถ เกรด 5 ดาว ก็คืออย่างที่เห็นเลยจะเป็นรถ 5 ดาวนะคะ 5 ดาวครบเลย สภาพสวยกริบแน่นอน ลูกค้าเข้ามาเนี่ยต้องแทบไม่ต้องมาเช็คอะไรเยอะ ก็คือเราให้บริษัทเช็คให้เรียบร้อยนะคะ มีมาตรฐานจากเยอรมันเลยนะครับ มั่นใจอุ่นใจได้เลยซื้อรถที่เพชรยนต์กับเรานะคะ สวัสดีค่ะยี่หวานะคะ วันนี้มาอยู่กันที่เพชรยนต์นะคะ สาขาสุวินทวงศ์46 นะคะ วันนี้ยี่หวาจะมาแนะนำนะคะ เป็นรถตัวท็อปนะคะ ออปชั่นเต็มแล้วก็เป็นตัวโฉมเดียวกับป้ายแดงเลย แต่ได้ในราคามือสองนะคะ ที่หักไปจากป้ายแดงเนี่ยถึงครึ่งหนึ่งเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่หาอยู่วันนี้ยี่หวาจะมาแนะนำให้นะคะ กับตัว Honda HRV นะคะ 1.5 HEV คันนี้เป็นตัว RS ด้วยเป็นชุดแต่งเต็มเลยนะคะ ตัวท็อปสุดนะคะสำหรับคันนี้เป็นสีพิเศษด้วยนะคะ จะเป็นสี Sunlight White Pearl นะคะ ก็คือเป็นสีแสงอาทิตย์กระทบกับไข่มุกนั่นเองนะคะ จะออกเป็นสีขาวประกายไข่มุกหน่อยๆเนาะเป็นสีรุ้งๆนิดนึง แล้วก็คันนี้มีหลังคาแก้วให้มาด้วยนะจ๊ะ แล้วก็สำหรับคันนี้เราตั้งไว้เนี่ยอยู่แค่ 789,000 เท่านั้นนะคะผ่อนอยู่ 13,000 ลูกค้าคันนี้ออกห้างป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ 1,179,000 เลยนะคะหักมาค่อนข้างเยอะเลยก็คือครึ่งราคาเนาะสำหรับเราเนี่ย คันนี้ลูกค้าสามารถจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะผ่อนอยู่แค่ 13,000 เท่านั้น ลูกค้าไม่ต้องไปดาวน์ 2-3 แสนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังเป็นโฉมเดียวกับตัวป้ายแดงอยู่นะคะ ก็คือคันนี้หน้าเดียวกับตัวป้ายแดงเลย แล้วก็ได้ตัวท็อปสุดด้วย แล้วก็ สีเนี้ยค่อนข้างหายากมาก ถ้าลูกค้าไปลองหาในตลาดนะ ตัว Sunlight White Pearl เนี่ยจะหาค่อนข้างยาก มันจะเป็นสีขาวออกสีขาวมุกๆเนาะ ถ้าดูในกล้องอาจจะเป็นสีฟ้าๆนิดนึงออกขาวฟ้าๆหน่อยนะ มันจะมีสีขาวธรรมดากับสีขาวนี้ ซึ่งตัวเนี้ยสีเนี้ยจะมาพร้อมกับตัวท็อปด้วย ถ้าคนที่เล่นตัวรุ่นเดียวกับเราเนี่ย เวลาเราเห็นบนถนนนะเขาจะรู้เลยว่าเนี่ยคือตัวท็อป เพราะว่ามันเป็นสีพิเศษของตัวรุ่นนี้เขานะคะ แล้วก็เดี๋ยวยี่หว่าจะพามาดูกันนะ ว่าสำหรับคันเนี้ยคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหน แต่ก่อนอื่นเลยเราจะให้ ไปดูรถเนี่ย เราก็ต้องดูสภาพรถก่อนถูกไหมว่ามันเขาเรียกว่าอะไร มันคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหนที่ลูกค้าจะเลือกคันนี้นะคะ ในราคา 789,000 นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนี่ขยับเข้ามานิดนึงตาตากล้อง ก็ ยี่หว่าเนี่ยไม่ต้องไปดึงกระดูกงูไม่ต้องไปจงไปจิ้มอะไรเนาะก็คือเอานี่มาให้ดูเลยนะคะสำหรับตัว warranty จากบริษัท Chic Inspection นะคะ มีการตรวจรถแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือคันนี้มีการตรวจรถจากชิคแล้วกว่า 215 จุดนะคะ เป็นรถ เกรด 5 ดาว ก็คืออย่างที่เห็นเลยจะเป็นรถ 5 ดาวนะคะ 5 ดาวครบเลย สภาพสวยกริบแน่นอน ลูกค้าเข้ามาเนี่ยต้องแทบไม่ต้องมาเช็คอะไรเยอะ ก็คือเราให้บริษัทเช็คให้เรียบร้อยนะคะ มีมาตรฐานจากเยอรมันเลยนะครับ มั่นใจอุ่นใจได้เลยซื้อรถที่เพชรยนต์กับเรานะคะ ซึ่งรถของเรา แทบจะทุกคันเลยสามารถเช็คตัวนี้ได้ ก็คือถ้าลูกค้าสนใจคันไหนเนี่ยให้ยี่หว่าเช็คให้ปุ๊บแล้วก็เอาใบ cer มาดูได้เลย เพื่อความสบายใจของเราเนาะมีช่างมาดูรถให้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มกันที่ด้านหน้านะคะ ก็ด้านหน้าคันนี้นะคะจะเป็นตัวไฟ LED นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟหน้านะคะ มาพร้อมกับตัว Full LED เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้มี Adaptive High Beam นะคะ คันนี้สามารถปรับไฟสูงต่ำได้อัตโนมัตินะคะ เมื่อมันจะได้ไม่รบกวนนะคะรถคันหน้าของเราด้วยนะ แล้วก็คันนี้มีกระจัง กระจังตรงนี้เขาจะเป็นแบบว่าเป็นเม็ดใหญ่ ๆ อย่างนี้ก็คือเขาจะเหมือนสไตล์เป็น diamond grille เหมือนรถเบนซ์เลย แต่ว่าตัว diamond grille ของตัว HRV คันนี้จะใหญ่หน่อยนะ กระจังก็คือจะดูหรูหราเลย แล้วก็มาเฉพาะกับตัวรุ่นท็อปด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง RS ชุดแต่ง RS เนี่ยเขาจะมีเป็นขอบคิ้วโครเมียมด้านล่างให้นะคะ คาดกับเป็นตัวสีแดงตรงนี้ เป็นลายสีแดง ลายเส้นสีแดงนะดูหรูหราเลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้เนาะแล้วก็มาเริ่มกันตรงนี้ ด้านข้าง ด้านข้างเป็นล้อลอยขอบ 18 นะคะ ตัวนี้เป็นลายเฉพาะเหมือนกันนะคะ ลายเฉพาะตัว RS เลยนะคะ แล้วก็เป็นตัวสี Shark Grey นะคะนี่แล้วก็ขอบด้านล่างมีขอบคิ้วโครเมียมมาให้ด้วยนะจ๊ะ เป็นสเกิร์ตโครเมียม แล้วก็รถคันนี้เวลาเปิดออกมาเนี่ยเขาจะมี ดูตรงนี้ให้หน่อย เนี่ย มันจะโค้งรับเข้ามาอย่างนี้ ถ้าเป็นรถธรรมดาเนี่ยมันจะไม่มีนะ รถญี่ปุ่นปกติอ่ะมันจะไม่มีตรงขอบตรงนี้ขึ้นมาให้ อันนี้คือเหมือนกับเขาจะเหมือนกับกันเราเปื้อนเวลาเราจะขึ้นรถอะไรเงี้ย มันจะมีสเกิร์ตเนี่ยลงมาคุมให้เลย ตรงนี้เลย แล้วก็ตัว RS ตัวท็อปคันนี้จะมาพร้อมกับหลังคาแก้วเรียกว่าหลังคาแก้วเลยนะ มันจะไม่ใช่ซันรูฟธรรมดาเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นหลังคาเป็นแก้วแบบนี้เลย ก็คือเป็นหลังคาสีดำเป็นแก้วด้านในเลย เขาจะเรียกว่า Panoramic Sunroof นะคะ หรือไม่ก็เป็น Glass Roof ก็ได้ ก็คือเรียกอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นเสาอากาศแบบ shark fin ให้ ซึ่งตัวหลังคาแก้วแบบนี้ถ้าลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงว่ามันจะร้อนหรืออะไรนะ ก็คือเขาจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะหลังคาเขาจะเรียกเป็นตัวกระจกแบบที่ว่ากันความร้อนเป็นกระจกกันความร้อนก็คือเอาออกแบบมาแล้วให้กันความร้อน เพราะว่าจริงๆคันนี้ออกแบบมาแทบจะให้เปิดกระจกแบบเนี้ยขับไปเลย อยู่ในเมืองอะไรเงี้ยเปิดกระจกขับไปเลย ก็คือเป็นหลังคาแก้วแบบนี้ไปเลยนะคะแล้วก็คันนี้มีไฟเลี้ยวกระพริบให้ด้วยอย่างตรงข้างกับกระจกข้างนะจ๊ะ
ดูแดดสวยมาก
สีโดนแดดสวยมากแล้วก็มากันที่ด้านหลัง ด้านหลังนี่ไฮไลท์ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะจ๊ะสำหรับด้านหลังเนี่ยมีการออกแบบค่อนข้างสวยเลย ซึ่งถ้าลูกค้าเห็นเนี่ยตัว HRV อ่ะเขาจะมีการออกแบบจากตัว Gen 1อ่ะเป็น Gen เนี้ยมันจะมีเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะกว้างขึ้นเนาะขนาดมันจะกว้างขึ้น แล้วรถอ่ะมันจะดูเตี้ยลง แต่ลูกค้ารู้ไหมว่าใน segment เดียวกันพวก SUV พวกอย่างพวก Corolla Cross อะไรพวกเนี้ยตัว HRV เนี่ยจะมีความสูงที่สูงที่สุด ทั้งๆที่รถอ่ะมันดูทรงสปอร์ตขึ้นอ่ะมันจะดูแบนขึ้น แต่ว่ายังสูงยังคงความสูงไว้ของความเป็นรถ SUV อยู่ ก็คือเวลาใช้งานอะไรเงี้ยเราจะไม่รู้สึกติดถนนเหมือนพวกรถเก๋งธรรมดาแล้วก็คันนี้นะคะไฟ ข้างหลังสวยมาก เพราะว่าเป็นไฟเส้นแบบวิ่งวิ่งรอบเลยนี่เห็นไหมก็คือจะเป็นไฟแบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟขีดยาวปื๊ดอย่างนี้เลย เห็นอย่างนี้คิดถึงใครมีอยู่คน มันจะมีอยู่คันหนึ่งบนถนนสมัยก่อนเลยเนาะคันละประมาณ 8-9 ล้านเราได้ความหรูระดับนั้นเลยนะคะแล้วก็ลูกพี่กบนะจ๊ะ แล้วก็คันนี้นะคะด้านหลังเนี่ยจะมีเป็นตาสัญลักษณ์ของ RS มาให้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นตัว HEV บ่งบอกถึงความเป็นตัว HEV ของเขา ซึ่งรถคันนี้ประหยัดน้ำมันมากนะ จะอยู่ที่ประมาณ 25.6 กิโลลิตร ก็คือประหยัดมากสำหรับใครที่วิ่งในเมืองเนี่ย ยิ่งประหยัดเลยนี่นะคะ มาพร้อมกับระบบเตะเปิดได้นะคะนี่ นะจ๊ะ แล้วก็ที่กุญแจก็มีที่กดเปิดด้วยนะคะ แล้วก็มาดูกันที่ภายใน อันนี้เขาพับเบาะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนี่ ก็คือภายในเนี่ยค่อนข้างกว้างมากนะคะสำหรับตัว HRV คันนี้เนาะก็พับเบาะเข้าไปได้จริง ๆ มันพับได้ทั้งคู่เลย แล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรขนาบกันไปเลยนะคะ เวลาพับเบาะแล้วก็คือเรียบ ติดกันไปเลย แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีที่วางของ พวกล้อจริง ๆ มันเป็นที่เก็บพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆนู่นนี่นั่นจะอยู่ใต้นี้ด้วยนะคะแล้วก็รถพวกนี้เดี๋ยวนี้รถปี 2020 บวกๆจะไม่ค่อยมีเป็นล้ออะไหล่ให้แล้วก็คือส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้เขาจะใช้เป็นยางรันแฟตกันนะคะ เวลามีปัญหาอะไรเงี้ยยางรันแฟตสามารถวิ่งได้เป็นโหหลาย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 สิบกิโลเนาะเผลอๆแบบบางรุ่นนี่เกือบแบบ 30-40 กิโลเงี้ยอ่ะก็คือเขาก็เลยจะไม่ได้มียางอะไหล่มาให้แล้ว ในรถแทบจะทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปรถญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นแล้วลูกค้า บางคนเข้ามายังอาจจะถามกันอยู่ว่าทำไมถึงเป็นยางทำไมถึงไม่มียางอะไหล่มาให้อะไรอย่างนี้เนาะก็อยู่อาจจะตอบตรงนี้ไว้ให้ แล้วเขาก็จะมีเป็นชุดปะยางไว้ให้นะคะสำหรับรถพวกรุ่นใหม่ๆ เดี๋ยวนี้เขาจะมีเป็นชุดปะยางไว้ให้แทนนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ตัวปุ่มอะ เวลาปิดฝากระโปรงอะจะมีปุ่มแบบตัว ปุ่มไฟฟ้า แล้วก็จริงๆมันสามารถกดเตะปิดได้เหมือนเดิม แต่ตอนเนี้ยมันจะมีเป็นปุ่มนี้เพิ่มเข้ามาด้วยก็คือ walk away close ก็คือถ้าบางคนเนี่ย ถือของออกมาบางคนนะแต่ก่อนมันจะเป็นถือของเข้านะเดี๋ยวนี้ถ้าถือของมาแล้วของเยอะใช่ไหมแล้วก็แค่กดปุ่มนี้ไว้ก่อนพอเราออกมาจาก รถเนี่ยเดินออกมาปุ๊บ มันก็จะปิดเอง มันก็จะปิดเองเลยอัตโนมัติ หรูหรามาก แล้วก็ค่อนข้างแบบ สะดวกสบายสำหรับคุณผู้หญิงบางคนที่ชอบช้อปปิ้งเนาะเอาของมาเก็บซื้อของขึ้นบ้านอะไรอย่างนี้ก็สามารถใช้ option นี้ได้นะคะมาเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะจ๊ะ แล้วก็พวงมาลัยคันนี้นะคะ มาพร้อมกับ option เต็มคันเลยนะคะ เป็นตัวปุ่มสตาร์ทนะคะ เอ้ยไม่ใช่พูดผิด เป็นปุ่ม cruise control นะคะ แล้วก็มีพวกปุ่มล็อกเลนต่างๆนะจ๊ะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ สีดำนะ เดินด้ายตะเข็บแดงดูหรูหรามาก วัสดุเขาดีมากนะตัว HRV เนี่ย พวก Honda Toyota วัสดุเขาจะดีอยู่แล้วเนาะ เรารู้กันเนาะ แล้วก็จะมาพร้อมกับฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นพวกปุ่มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ entertainment ต่างๆ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายนะคะใช้คำสั่งเสียงต่างๆ แล้วก็ตัวนี้มี Paddle Shift มาให้แล้วนะคะ ด้านนี้ ส่วนนี่หน้าปัดก็คือคันนี้เลขไมล์อยู่แค่ 71,000เท่านั้นนะคะ หน้าปัดก็เป็น TFT 7 นิ้วเนาะ แล้วก็ตรงจอกลางเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ 9 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ คันนี้ก็จะมีโหมดต่างๆ รับสายวางสายต่อบลูทูธได้ USB นะคะ วิทยุเนาะ แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ แล้วก็คันเนี้ยก็คือหน้าจอนี้สัมผัสแบบ ค่อนข้างไวนะ ตอบสนองได้ไวมาก นี่เห็นไหม กดปุ๊บมันไปเลย ไม่ช้าไม่หน่วงเหมือนพวกรุ่นเก่าๆเนาะ แล้วก็เป็นหน้าจอน่ะแบบ คือยกขึ้นมาแล้ว จะไม่ได้ติดอยู่กับตัวคอนโซล ก็คือ จะดูค่อนข้าง ทันสมัยเลยดูหรูหราเนาะ แล้วก็ขยับลงมา ขยับลงมาเนี่ยจะเป็นตัวแอร์แบบออโต้นะคะ ตั้งไว้แบบ เขาเรียกว่า dual zone ก็คือตั้งได้นะคะ แล้วก็ปุ่มต่างๆพวก แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึงก็จะเป็นปุ่มต่อ USB นะคะ แล้วก็ปุ่มสายชาร์จนะคะ แล้วก็จะมีตัวที่ wireless charge ด้วย ก็คือสามารถวางโทรศัพท์ชาร์จตรงนี้ได้เลย กดเปิดกดปิดได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาก็จะเป็น เกียร์ไฟฟ้าเป็นเกียร์ ECVT นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็มีปุ่มปรับโหมดต่างๆนะคะ โหมดของคันนี้เขาจะมีอยู่ 3 โหมด นี่ก็อย่างที่เห็นก็จะมีโหมดตัวสปอร์ตนะคะ เป็น normal แล้วก็ Econ Mode นะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้ ตรงนี้ มีที่เก็บของมาให้ค่อนข้างสะดวกสบายนะคะ ก็คือใหญ่อยู่นะสำหรับที่เก็บของเขาที่วางแขนตรงนี้เนาะแล้วก็มีที่วางแก้วให้2อันนะจ๊ะนี่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูตอนกลางกัน แล้วก็มือจับประตูด้านหลังเนี่ยเขาจะออกแบบมาให้เป็นแบบว่าซ่อนเนาะซ่อนที่จับนะ สไตล์พวกรถ SUV ขนาดกลางสมัยนี้เนาะ เข้ามาก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะแล้วก็มีที่วางแก้วให้ แล้วก็คันนี้ก็จะมีเป็นแอร์ตอนกลางไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ที่เก็บของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็ด้านบนนี่คือหรูหรามากอย่างที่เห็นก็คือเป็นหลังคาแก้วเลยนะคะคันนี้ โดยรวมสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถอเนกประสงค์ SUV ที่ค่อนข้างน่าใช้เลยในราคาแค่ 789,000 เท่านั้นนะคะ คันนี้นะออกห้างป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ 1,179,000 ตอนนี้เราขายแค่ 789 จัดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะผ่อนอยู่แค่ 13,000 ไม่ต้องดาวน์แสน2แสน3แสนก็ผ่อนอยู่แค่ 13,000นะคะ ก็คือดาวน์0 บาทเลยนะจ๊ะสำหรับใครที่สนใจตัว HRV คันนี้นะคะ ติดต่อยี่หว่าเข้ามาได้เลยนะจ๊ะแล้วก็รถของเราเนี่ยอย่างที่ให้ดูไปเมื่อต้นคลิปก็คือรถเรามีการตรวจมีใบ warranty ใบ cer ให้เรียบร้อยนะคะ จากบริษัทชิคกว่า 215 จุด แล้วก็มีไม่รับประกัน ไม่ใช่ไม่รับประกัน มีรับประกัน เรื่องสภาพรถด้วย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ติดต่อยี่หว่าเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็วันหน้าเดี๋ยวยี่หว่าจะพาไปชมรถคันไหนอีกติดตามยี่หว่าเอาไว้ได้เลยนะจ๊ะ